สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก วันนี้ Day หกสิบหก ครับ คุณจำเป็นต้องเริ่มทวงคืนจิตเดิมแท้ของความเป็นลูกผู้ชายของคุณกลับมาได้แล้วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast The Last Episode นะครับ นี่เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันใน อี พี หนึ่งสี่หก Day หกสิบหก ผมรู้สึกว่า Day หกสิบหก เนี่ยมีความหมายพอสมควรเลยนะครับ เพราะตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่ผมเริ่มต้นทำ No Fap Challenge Podcast นะครับ ผมได้คุยกับพวกคุณหลายครั้งมากๆนะครับว่าการที่เราอยากจะเลิกติดหนังโป๊ได้อย่างถาวรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหยุดดูหนังโป๊ให้ได้ หกสิบหก วันติด เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สมองเราจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับ จากสมองที่เสพติดอะไรบางอย่างให้กลับมาสู่สมองที่ปกติมากขึ้น ผมใช้คำว่าปกติมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการอยากเลิกติดหนังโป๊ของผม และตัวเลข หกสิบหก ก็เป็นหนึ่งในตัวเลขฟินาเล่ที่น่าจะน่าจะนะทำให้ผมรู้สึกแฮปปี้นะครับที่ได้เป็น last episode กับ day หกสิบหก นะครับ โอเค กลับมาพูดคุยกันนะครับ ผมตั้งใจนะครับที่จะเอาหัวข้อที่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุด ทรงพลังที่สุด และจำเป็นที่สุดที่ผู้ชายอย่างเราจะต้องรู้มาพูดคุยกันใน อี พี นี้นะครับแน่นอนว่าอนาคตผมคงมีการพูดถึงสิ่งเหล่านี้บ้างอีกนะครับ แต่คงไม่ได้ถูกแพ็กเกจและจัดเรียงอยู่ในที่เดียวกันแบบนี้นะครับ เป็นกิจจลักษณะมากเท่าไหร่นัก ที่ผมพูดถึงผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ผมกำลังพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผู้ชายอย่างเรา ที่คุณจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องเร่งทวงมันคืน ผมหมายถึงอะไรครับ ผมกำลังหมายถึงสิ่งที่มันถูกฝังกลบอยู่ในขันธสันดาน อยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ในจิตไร้สำนึก เบื้องลึกของจิตใจของเรานะครับ เบื้องลึกของจิตใจของเราเนี่ยถูกฝังกลบโดยดิน หิน ปูน ทราย ที่เรียกว่าสื่อลามก ที่เรียกว่าการเสพติด ที่เรียกว่าพฤติกรรมที่อ่อนแอ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงพฤติกรรมอื่นๆมากนัก เช่นการเสพติดแอลกอฮอล์ เสพติดสารเสพติดนะครับ หรือแม้กระทั่งการเสพติดการดูซีรีส์ การเสพติดอะไรพวกนั้นเนาะ หรือแม้กระทั่งการติดเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนัก แต่โดยรวมมันคือการเสพติดนะครับ แต่ผมกำลังจะพูดถึงการเสพติดหนังโป๊นะครับ ที่ผมอยากจะบอกคืออย่างนี้ครับ หนังโป๊ได้ทำลาย ความเป็นผู้ชายของเราฝังกลบความแข็งแกร่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของเราลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างแรกนะครับ การดูหนังโป๊นะครับ สมองแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เราพบเจอเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก สมองตีความว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตจนสามารถได้ผู้หญิงที่ดีมาครอบครอง แม้ในชีวิตจริงคุณยังไม่มีสิ่งนั้น นั่นทำให้สิ่งหนึ่งหายไปครับ การที่คุณรู้สึกประสบความสำเร็จ แต่ภาพความเป็นจริงที่คุณเห็น คือคุณอาจจะไม่ได้คิดคำว่าความสำเร็จในหัว แต่จิตใต้สำนึกมันคิด เพราะมันเห็นหนังโป๊ แต่ภาพความจริงในโลกความเป็นจริง คุณไม่ได้มีความสำเร็จระดับที่สมองตีความ นั่นทำให้ balance ภายในกับภายนอกมันพัง balance ภายในคือความเต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความแข็งแกร่ง การได้ครอบครองผู้หญิงเป็นฮาเร็ม นี่คือ balance ภายในที่มัน take profit สูงมากๆ แต่ภายนอกคุณไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นเป็นปกติ มันเลยทำให้ balance ระหว่างข้างในและข้างนอกพัง นั่นเลยทำให้ความภาคภูมิใจในฐานะผู้ชายของคุณค่อยๆถูกทำลายลง พูดง่ายๆครับ ความแข็งแกร่งทางจิตใจ ความภาคภูมิในฐานะผู้ชาย ค่อยๆถูกทำลายจากการที่จิตใต้สำนึกเข้าใจไปเอง ว่าคุณสำเร็จ คุณเจ๋ง คุณดี คุณเลิศ แต่โลกภายนอกที่มองเห็นกลับไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือสิ่งที่สมองคุณเริ่มทำลายตัวเอง มันเริ่มกลายเป็นระเบิดเวลานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หนังโป๊ทำลายตัวคุณนะครับ นั่นก็คือหนังโป๊นะครับทำให้สมองคุณนะครับเสพติดการได้มาซึ่งผู้หญิงในแบบที่คุณต้องการง่ายเกินไป ได้ผู้หญิงสวยง่ายเกินไป ได้มีเซ็กส์กับนางแบบง่ายเกินไป ได้มีเซ็กส์กับดาราง่ายเกินไปนะครับ ได้มีเซ็กส์กับคือโอเค มันอาจจะไม่ได้มีเซ็กส์จริง แต่สมองมันตีความไปว่าสมมุตินะครับผมไม่ได้กำลังจะพูดให้มันดูแย่ สมมุติคุณดูคลิปหลุดของดาราสักคนหนึ่ง สมองมันกำลังตีความว่าคุณกำลังได้มีเซ็กส์กับผู้หญิงที่มีชื่อเสียงคนนี้ สมมุติว่าคุณกำลังดูคลิปนะครับ ขออนุญาตนะ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน แต่ว่าผมรู้ว่าคุณรู้นะครับ คุณกำลังดูคลิปของดารา เอ วี ญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เคยเป็นอดีตไอดอลนะครับ วงดังของญี่ปุ่น สมองคุณตีความว่าคุณกำลังได้นะครับ ผู้หญิงเกรดเนี้ยระดับนี้เบอร์นี้ โดยที่คุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับ คุณกำลังมีเซ็กส์นะครับ คุณกำลังดูนะครับ หนังโป๊ที่แสดงโดยผู้หญิงนะครับ ผมผู้หญิงผิวขาวผมทองนะครับ ที่สวยนะครับ ระดับนางแบบเลยนะครับ แต่ชีวิตจริงคุณไม่ได้มีโอกาสครอบครองเธอ สมองมันตีความไปเองครับ ว่าคุณได้คนระดับเนี้ยมาง่ายๆ แต่พอกลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริง อย่างที่บอกครับสมองมันแยกไม่ออก คำถามคือถ้าคุณมีเด็กสักคนหนึ่งสมมุตินะ คุณเลี้ยงเด็กหนึ่งคน แล้วเด็กคนนั้นน่ะ ตอนเช้าคุณบอกเด็กคนนั้นว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะซื้อไอติมให้ แล้วตอนเย็นคุณก็ไม่ซื้อไอติมให้เขา วันถัดมาคุณบอกเขาว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะซื้อขนมให้ แล้วตอนเย็นคุณก็ไม่ซื้อขนมให้เขา คุณทำแบบนี้อาจจะมีบ้างบางครั้ง เช่นเดือนนึงอาจจะมีสักสองครั้งสองวันที่คุณพูดคำไหนแล้วทำตามได้จริง นั่นก็เปรียบเสมือนนานๆทีคุณมีแฟน นานๆทีคุณไปเที่ยวผู้หญิง นานๆทีคุณไปปลดปล่อย นานๆทีคุณได้ทำได้แบบที่สมองคุณเข้าใจไปเองว่าคุณทำได้ เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม ที่ผมกำลังจะบอกก็คือ สมองมันสับสน เพราะทั้งสองอย่างคือความจริงสำหรับสมอง โลกความเป็นจริงที่ไม่มีใครเอากูก็เป็นความจริง โลกมายาที่กูได้ผู้หญิงทุกคนที่กูต้องการก็เป็นความจริงสำหรับสมอง มันเลยทำให้สมองโบรกครับ สมองมันพัง ฟังก์ชันของสมองไม่ได้ทำงานแบบนี้ ฟังก์ชันของสมองถูกออกแบบมาว่า ถ้าวันนี้มึงอดตาย มึงต้องไปล่าสัตว์ ถ้าวันนี้มึงเดินเข้าไปในถ้ำแล้วไม่มีอะไรกิน โลกภายในมึงบอกว่าไม่มีอะไรกิน โลกภายนอกก็ไม่มีอะไรกิน เพราะฉะนั้นมึงจงไปหาอะไรกิน นี่คือฟังก์ชันที่สมองถูกออกแบบมา แน่นอนครับว่ามันมีกฎจักรวาลที่ชื่อว่ากฎแรงดึงดูด กฎแห่งความอุดมสมบูรณ์ กฎแห่งการเติบโตที่คุณน่าจะเคยได้ยินประมาณว่า ถ้าเราอยากจะสำเร็จอะไรบางอย่าง เราต้องรู้สึกได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว แต่คำว่าได้รู้สึกได้รับสิ่งนั้น กับโลกภายนอกต้องสอดคล้องกัน แปลว่าอะไรครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีเงินร้อยล้านแล้ว แต่ถ้าโลกภายนอกคุณแม่งนอนอยู่บ้านตีพุงไม่ทำอะไรเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะมีร้อยล้าน มันก็ทำให้สมองสับสนแล้วก็โบรกเหมือนกัน เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณอยากจะมีร้อยล้าน คุณต้องรู้สึกเต็มเปี่ยมจากภายใน แล้วภายนอกคุณก็ออกไปหาเงิน ออกไปทำงาน ออกไปขายของด้วย มันถึงจะมีร้อยล้านจริง ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าโลกภายในคุณเต็มเปี่ยมด้วยความรู้สึกว่าฉันได้ผู้หญิงในแบบที่ต้องการได้ แล้วโลกภายนอกมันก็เกิดขึ้นจริงด้วย อันนี้อาจจะพอจะนะ พอจะไม่มีปัญหา เช่น ถ้าคุณดูหนังโป๊ระดับที่คนสวยระดับนางแบบ คนสวยระดับดารามาเล่นหนังโป๊แล้วชีวิตจริงคุณสามารถจีบดาราติดได้ทุกคนที่คุณสามารถเจอได้ พูดชื่อดาราคนไหนมาคุณจีบ คุณมีโอกาสจีบติดได้หมด โอเค แบบนี้ก็ยังพอโอเค แต่ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ไง มันคือการที่สมองถูกคุณหลอกตัวเอง คุณหลอกตัวเองโดยความตั้งใจ แล้วสุดท้ายสมองคุณก็พังลง นั่นเลยเป็นเหตุผลครับ คือโอเคแหละ พูดอย่างนี้มันก็จะมีคนเถียง แต่ก็ช่างมัน คนที่เถียงก็คงไม่มาดูวิดีโอนี้หรอกนะครับ ที่ผมอยากจะบอกคืออะไรครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆกัดกินความภาคภูมิใจ ค่อยๆกัดกิน self-esteem ในฐานะลูกผู้ชาย ค่อยๆกัดกิน ความเป็นลูกผู้ชายเดิมแท้ของคุณ หายไปทีละนิดทีละนิด ความเป็นลูกผู้ชายเดิมแท้คือ การเป็นผู้นำ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ความทะเยอทะยานต่อเป้าหมาย การออกไปหาทรัพยากรใหม่ๆให้กับเผ่าพันธุ์ การออกไปหานวัตกรรมใหม่ๆให้กับเผ่าพันธุ์ การออกไปมีดินแดนใหม่ๆให้กับครอบครัว นี่สิ่งเหล่านี้มันถูกฝังรากลึกลงมาในสัญชาตญาณของผู้ชายอย่างเรา แต่คุณรู้สึกสมองของคุณรู้สึกว่าคุณได้สิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ได้ทรัพยากร ได้ผู้หญิง ได้นวัตกรรม ได้อะไรแปลกๆใหม่ๆ จากหนังโป๊หมดแล้ว มันเลยทำให้เขาเรียกอะไร สัญชาตญาณในส่วนที่ต้องออกไปเผชิญโลกกว้างมันหายไป นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายทุกวันนี้มันอ่อนแอลง ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วผมก็ ฝ่าแบบลากเลือดจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดให้มันดูดีนะ ไม่ได้พูดให้มันดูแบบโอ้โหเท่เป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่ มันลากเลือดจริงๆ กับการที่ผมติดหนังโป๊มาเป็นสิบ สิบปี ใช้เวลาอยู่กับหนังโป๊วันละสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมง คุณคิดว่าผมติดหนักขนาดไหนอ่ะ แล้วมันลากเลือดจริงๆ กว่าที่เราจะเลิกติดหนังโป๊ได้ แต่คุณเชื่อผมไหม แม่งโคตรคุ้มค่าเลยเว้ย มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ คือ นอกเหนือจากการที่ผมได้รู้จักศาสนาพุทธ นอกเหนือจากความที่ผมได้ยินได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากการที่ผมได้พบเจอครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมที่ดีเนี่ย ผมก็ไม่รู้แล้วว่านอกจากเนี้ยมันจะมีความโชคดีไหนในชีวิตผมที่มากกว่าการเลิกติดหนังโป๊ได้อีกแล้ว ไม่มีจริงๆนะ ผมมีความรู้สึกอันนี้พูดจริงๆนะ ไม่ได้พูดในเชิงด้านลบนะ ผมมีพ่อมีแม่ที่ดี ผมยังไม่รู้สึกโชคดีเท่าผมสามารถเลิกติดหนังโป๊ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสุดท้ายแล้วพ่อแม่เราฟูมฟักเราได้แค่ช่วงหนึ่งของชีวิต แต่หนังโป๊แม่งฟูมฟักเราไปตลอดชีวิต แค่เราเลิกติดหนังโป๊ได้อะชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน เพราะคุณจะเกิดนิสัยดีๆขึ้นเยอะมาก ในระหว่างทางที่คุณเลิกติดหนังโป๊และนิสัยเหล่านั้น มันจะมาช่วยประคับประคองคุณ ให้คุณกลายเป็นคนมีวินัย เป็นคนที่ตัดสินใจแล้วเหยียบขี้ไก่ไม่ใช่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เป็นคนมีพลัง เป็นคนที่มีสีหน้าแววตาของคนสำเร็จ เป็นคนที่เดินบนเส้นทางของความสำเร็จ ไม่ว่าภาพความสำเร็จนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งในคำพูดที่ผมชอบมากครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามาจากใครขออภัย เขาบอกว่า คนสำเร็จคือคนที่หันไปรอบตัว แล้วมองหาสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าหาไม่เจอเขาจะใช้สองมือสร้างมันขึ้นมา และเชื่อไหมครับ ว่าถ้าวันนี้คุณต้องการความสำเร็จในชีวิต หันมองไปรอบตัวแล้วยังไม่เจอความสำเร็จนั้น แต่วันนี้คุณยังติดหนังโป๊อยู่ คุณยังเลิกติดหนังโป๊ไม่ได้ แล้วคุณยังเป็นทาสของกามารมณ์ คุณแทบจะมีโอกาสน้อยมาก ที่จะสร้าง ความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยสองมือ เหมือนที่โค้ดคำพูดที่ผมพูดไป ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากจะบอกใน อี พี นี้คือ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเลิกติดหนังโป๊ได้แล้ว หรือยังเลิกติดหนังโป๊ไม่ได้ เพิ่งเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วอยากจะเลิกติดหนังโป๊หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมอยากให้คุณตอบตัวเองให้ได้ครับว่า คุณอยากเติบโตไป เป็นผู้ชายแบบไหน เป็นผู้ชายที่มี mindset แข็งแกร่งไหม เป็นผู้ชายที่มีพลังไหม เป็นผู้ชายที่มีความทะเยอทะยานไหม เป็นผู้ชายที่มีวินัยหรือเปล่า เป็นผู้ชายที่พร้อมลงมือทำเพื่อความสำเร็จในชีวิตของคุณและคนที่คุณรักหรือไม่ ถ้าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดคุณอยากจะเป็นผู้ชายแบบนั้น เชื่อผมเถอะครับ หนังโป๊เป็นปฏิปักษ์โดยตรงต่อสิ่งที่คุณต้องการ และถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หนึ่งในสเต็ปแรกๆที่คุณควรจะทำ คือเลิกติดหนังโป๊ให้ได้ หยุดใช้หนังโป๊ให้ได้ และเลิกเป็นทาสกามกิเลสตัณหาของตัวเองให้ได้ แน่นอนเราคงเลิกเป็นทาสมันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าคุณเลิกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่อย่างน้อยที่สุด รู้ตัวควบคุมและจัดการมันให้ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าพอดแคสต์ อี พี นี้จะมีประโยชน์ต่อคุณ ถ้ามันมีประโยชน์กับคุณ ผมรบกวนจริงๆนะครับ รบกวนเป็นครั้งสุดท้ายใน No Fap Challenge Podcast ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ว่าคุณได้เรียนรู้อะไร หรือคุณได้อะไรจากพอดแคสต์ อี พี นี้บ้าง และถ้าไม่เป็นการรบกวนมากไปกว่านี้ ผมอยากขอคนละหนึ่งไลค์ และถ้าเป็นไปได้กดแชร์ให้คนที่คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะอยากหรือจำเป็นต้องฟัง อี พี นี้ สำหรับ อี พี นี้เป็น the last episode ที่ผมแฮปปี้มากที่ผมได้ใส่สุดพลังในเวลาแค่ สิบ นาทีกว่าๆ ขออภัยจริงๆครับที่ทำให้ อี พี นี้คลิปมันยาว แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆวินาทีใน อี พี นี้ สำหรับผมแล้วกัน มันเป็นทุกวินาทีที่มีค่า ผมไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์ต่อไปที่ผมจะลุยในช่องนี้คือโปรเจกต์อะไร แต่อย่างน้อยที่สุด ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณจากใจจริง ที่คุณเดินทางร่วมกันกับ No Fap Challenge Podcast มาจนถึง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก มาจนถึง Day หกสิบหก แม้จะเป็นการนับใหม่ แต่ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกแชทหลังบ้านที่บอกผมว่าคุณเปลี่ยนชีวิตได้เพราะการเลิกติดหนังโป๊ ผมขออนุญาตไม่เทคเครดิตจากการติดหนัง เอ่อ จากการเลิกติดหนังโป๊ของคุณแม้แต่นิดเดียว เพราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จของคุณ ผมมีส่วนแค่ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันคือการตัดสินใจ วินัย และพลังที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า แม้ความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง หรือเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในแง่มุมไหน คุณคือคนสำเร็จ และคุณจะสามารถสร้างความสำเร็จได้ ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ซ้ำไป ซ้ำมา จงเป็นคนที่ยืนหยัดเพื่อสร้างความสำเร็จให้ชีวิตตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในโปรเจกต์ต่อๆไป สุดท้ายถ้าคุณอยากจะลุยกับผมในทุกโปรเจกต์ที่ผมโคตรจริงจัง ผมเปิดประตูต้อนรับและอยากจะส่งบัตรเชิญให้คุณเข้ามาร่วม I am a man Community ตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ๆกำลังจะเริ่มใน I am a man Community ตอนนี้การลงทุนยังอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจนถึงวันที่ สอง กันยายน ถ้าคุณอยากจะลุยกับผมในนั้น ประตูสู่ Community เปิดรออยู่ครับ ทักมาหาผมใน ไลน์ แอดที่ให้ไว้ในกล่อง description แล้วบอกผมว่าอยากเข้าคอมมู แล้วเรามาลุยกันในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Read the Leader จงอ่านเพื่อนำชีวิตตัวเอง แล้วเจอกันในคอมมูนิตี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ